โห โห ยิ้มไหม ง่วงเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮะ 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 เฮ้ย
เดี๋ยวมันแย่งกัน
เฮ้ย พักเดี๋ยวเราอาบน้ำกันนะเฮ้ย เฮ้ย เจ้าอ้วน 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 ฮัลโหล พร้อมมาหวัดดีครับ พร้อมมาหวัดดีครับ ตึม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  ว้าว ว้าว แก้มน้องนางนั้น จำมั่มกว่าใครดึงตึงตึงตึงดึงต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 ึง ฮัลโหลมีใครอยากคุยกับพร้อมไหมครับ ไหน ไหนยิ้มโชว์สิ เจอสาวทำไงเจอสาวยิ้มแล้วก็ขอไลน์หอมแก้มเนี่ยสอนลูกดีไหม จุ๊บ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  ฮัลโหลฮัลโหล แก้มนั้นใหญ่เบ้อเริ่มเลยง่ำ 8.6 กิโลแล้วครับน้องพร้อมครับ กำลังจะ6 เดือนในวันที่7ที่จะถึงนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนครับ โอ้ยครูเป็ดครับครูเป็ดเจริญทองสวัสดีครับป๊าป๊าไม่ได้ซ้อมมวยเลยครับ ฮัลโหลเฮ้ย เฮ้ย เออเหรอ ฮัลโหลฮะ ฮะ ว้าว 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 ว้าวชอบเหรอว้าว ว้าวโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอว้าว ว้าว โอ้โหพอมีแฟนคลับจากฮ่องกงด้วยเหรอครับว้าวมีแฟนคลับต่างประเทศด้วยเหรอครับว้าว ว้าวน้ำจิ้มนั้นน้ำจิ้มเหรอว้าว ว้าชอบ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล ชอบ เด็กคนนี้บันเทิงครับ ผมเป็นเด็กบันเทิงครับ ฮะ ว้าว เหรอโอ้โหโอ้จะเดินแล้วครับอยากจะเดิน ว้าว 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 ชอบแหละ ชอบอะไรอย่างนี้แหละ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ เช็ดจิ้มจิ้มหน่อยเช็ดจิ้มจิ้ม ว้าว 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 โอ้ โอ้ ชอบใหญ่เลยอุ้ยโชว์พุงเลยโชว์พุงพุงปิ้นเลย เจ้าอ้วน งับ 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 นี่ครับ ว้าว ว้าว อู้ ชอบเลยนะ น้ำจิ้มไหลน้ำจิ้มไหล เช็ดน้ำจิ้มด้วยนะ ว้าว สงสัยชอบเหมือนแม่ชอบเล่นเครื่องเล่นอย่างนี้เหมือนแม่แน่เลย ว้าว ว้าว เดี๋ยวก็จะได้เวลาอาบน้ำแล้วครับ เดี๋ยว ไปอาบน้ำกันเนาะ ดีไหม คิดถึงพร้อมก็ คอยดูพร้อมบ่อยๆ พร้อมมี IG ด้วยนะไปตาม IG พร้อมได้เลยนะ ไปดูคลิปพร้อมก็ได้ครับเข้าไปใน YouTube กับเพจป๊าป๊าเนาะ เนาะ เนาะ จ้องเลยจ้องเลย จ้องเลย นี่เขาจ้องเขาจ้องเห็นไหม เขาจ้อง ไปยังอาบน้ำยัง อาบน้ำเนาะ ไปอาบน้ำนะครับ ไปแล้วครับพร้อมจะไปอาบน้ำแล้วครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับอาบน้ำแล้วครับ